สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์คิด ดังๆในภาษาไทย Daily Vlog วันนี้อ่านหนังสือ Harry Potter เล่มที่ สาม ตาดา แล้วก็เพิ่ง อ่านบทที่สองจบแล้ว ก็เป็นวันนี้อ่าน ประมาณ3 ถึง 4หน้า แล้วก็เป็นหน้าที่ ค่อนข้าง สนุก เพราะว่า เอ่อ ใน นิยาย เรื่อง เรื่อง เรื่องนี้ในหน้านี้แฮร์รี่ยังอยู่ที่ บ้านของ ลุงกับป้าของเขา ที่ ที่โลก คนทั่วไปไม่ใช่โลกพ่อหมดแม่หมด แล้วก็ ช่วงนั้นพี่สาวของลุงเวอร์นอนของ แฮร์รี่ มาเยี่ยมครอบครัวแล้วก็ พักที่บ้านของเขาประมาณคิดว่าประมาณนั้นหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็ถ้าคุณจะคิดว่า ลุงป้ากับลูก ของครอบครัวนี้ ไม่ชอบแฮร์รี่แล้วก็ อะไรนะอยู่กับแฮร์รี่ไม่ไม่ไม่ดูแลแฮร์รี่ไม่ไม่ดีถ้าจะคิดแบบนั้นแล้วกับคนนั้น จะคิดว่ามาเอ่อ เอ่อพี่สาวเอ่อ พี่สาวลุงเวอร์นอน ชื่อว่า ป้ามาร์จ คุณจะคิดว่าป้ามาร์จก็เป็นคนที่แย่มากร้ายมากเพราะว่า มาพูด ไม่ดี ครับ แฮร์รี่ตลอดแล้วก็อ๋อ จะไม่เชื่อ จริงๆนะถ้าผมคิด ก็ คิดว่ามีคนในโลกแบบนี้ ได้ไหม <laughs> ผมจะคิดว่ายากมากเพราะว่าเป็นคนที่ร้ายมากพูดอะไรไม่ ไม่สุสุขภาพเอ่อไม่สุภาพไม่ดีสำหรับเด็ก แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจคือ ส่วนใหญ่เข้าใจเรื่องแต่ว่ามีหลายคำ ที่ไม่รู้ก็ไม่เข้าใจ เดี๋ยวส่วนใหญ่เป็นคำไม่แน่ใจเรียกว่าอะไร adjective ก็ไม่ค่อย ก็ช่วย ช่วยอธิบาย ฉบับใช่ไหมครับฉากซีน อธิบายรายละเอียด ทั้งหมด แต่ว่า ไม่ต้องเข้าใจทั้งหมดถึงเข้าใจ เกิดอะไรขึ้นส่วนใหญ่ นะครับ ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจที่ไปอ่าน อ่านประโยคแล้วก็เข้าใจทั้งหมดแต่ว่าเข้าใจส่วนใหญ่ เกิดอะไรขึ้นในประโยคนี้แต่ว่าไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจคำนี้คำนี้คำนี้แล้วก็จะสงสัยว่าอาจจะแปลว่าอะไรต้องเดาว่าอาจจะเป็นอะไรแบบนี้อะไรแบบนั้น หรือบางครั้งจะ เดาคิดว่าจะเดาน่าจะ ถูกหรือชัด น่าจะเป็นความหมายแบบนี้ แล้วก็ บางครั้งจะไม่ค่อยรู้ทั้งหมดหรือบางครั้งจะรู้ โอเค ก็จะอยู่ใน เป็นคำ ไม่ดีดีหรือไม่ดีส่วนใหญ่เป็นไม่ดี <laughs> ในสถานการณ์แบบนี้ อ่า แต่ว่าเกี่ยวกับอะไร แล้วก็ไม่ดีในขนาดไหนหรือ จะเป็นเกี่ยวกับทางไหน อืมน่าสนใจ แล้วก็สนุก ตอนเริ่มอ่านหนังสือเล่มเล่มที่สอง คิดว่าอืม บางที่จะยากนิดหน่อยแล้วก็ จะทำให้ผม กลัว ว่าอาจจะ อ่านยากแต่ว่า บทบทบทที่นี้นะส่วนใหญ่โอเคไม่มีปัญหา อ่านอ่านได้แล้วก็เข้าใจส่วนใหญ่แล้วก็ยังสนุก ยังสนุกอืม โอเค ตอนนี้ต้องเข้านอนแล้ว ขอบคุณที่มาดูวิดีโอของผมวันนี้แล้วก็ผมจะเจอกับคุณในวิดีโอพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ